พระราชบัญญัติควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 คือกฎหมายที่ว่าด้วยเกี่ยวกับการกำหนดหลักเกณฑ์ในการควบคุมความมั่นคงแข็งแรงความปลอดภัยของอาคารการป้องกันอัคคีภัยการผังเมือง การสถาปัตย์และการเพื่อความสะดวกความอำนวยการจราจรนะครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยส่วนรวมนะครับ จริงแล้วกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยเป็นกฎหมายปกครองนะครับที่กระทบสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะครับในการที่จะใช้ทรัพย์สินของตนนะครับดังนั้นเนี่ยพรบควบคุมอาคารนะครับจึงได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้นะครับโดยการที่ว่าหน่วยงานทางปกครองก็คือกรุงเทพมหานครในการมีหน้าที่ในการที่ต้องเผยแพร่นะครับข้อมูล หลักเกณฑ์ในการปฏิบัติ ตามพรบควบคุมอาคารนะครับรวมทั้งต้องจัดทำแบบแปลน แบบบ้านที่ถูกต้องตามกฎหมายไว้ให้แก่ประชาชนประชาชนจะต้องไม่ได้รับโทษ ปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพรบอาคารในส่วนของกรุงเทพมหานครโดยส่วนใหญ่แล้วการกระทำผิดที่เกิดขึ้นจะเกิดจากที่ประชาชนได้กระทำความผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็คือพูดก็คือไม่รู้กฎหมายนะครับการแก้ไขปัญหาของเราก็คือว่าเราต้องมีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูล พระราชบัญญัติควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 เป็นกฎหมายปกครองที่มีผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชนในการที่ใช้ทรัพย์สินของตนเอง ดังนั้นกฎหมายควบคุมอาคารจึงได้ กำหนดหลักเกณฑ์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้ที่ต้องปฏิบัติตาม กฎหมายควบคุมอาคาร โดยทั้งนี้ ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ซึ่งเป็นหน้าที่ของหน่วยงานท้องถิ่น ก็คือกรุงเทพมหานครที่ต้องเป็นการเผยแพร่หลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการ เกี่ยวกับการยื่นขออนุญาตกฎหมายควบคุมอาคาร รวมทั้งจะต้องจัดทำแบบแปลน ที่ถูกต้องและชอบด้วยกฎหมายไว้ให้กับประชาชน พระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พ.ศ. 2522 เป็นสิ่งที่ประชาชน ควรให้ความสำคัญและไม่ควรมองข้าม ซึ่งหากมีการฝ่าฝืน จะมีผลกระทบต่อผู้กระทำการฝ่าฝืนเอง ซึ่งจะได้รับโทษทางอาญาและทางปกครอง และต่อชุมชนโดยส่วนรวม ดังนั้นจึงขอเชิญชวนประชาชนมาช่วยดูแลกรุงเทพด้วยกัน